สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่ช่วงข่าวเคเบิลร้อยเอ็ดกับดิฉันวิภาวรรณ นันทศรีโดยมีรายละเอียดดังนี้ค่ะ ร้อยเอ็ดเปิดโครงการพาหมอไปหาประชาชนเฉลิมพระเกียรติ วันนี้เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาที ณ โรงพยาบาลโพนทอง อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด กระทรวงสาธารณสุขได้จัดพิธีเปิดโครงการพาหมอไปหาประชาชนเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา หก รอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายกรองตรี ดอกเตอร์ธนกฤต จิตอารีรัตน์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขเป็นประธานในพิธี โครงการนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มโอกาสในการเข้าถึงบริการทางการแพทย์ให้กับประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ลดความเหลื่อมล้ำในการเข้ารับบริการ และยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชน โดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงและผู้มีภาวะสุขภาพไม่สมบูรณ์ โดยมีการจัดบริการหน่วยแพทย์เฉพาะทางและจิตอาสาในหลากหลายสาขาอาทิ คลินิกคัดกรองมะเร็งต่างๆ คลินิกทันตกรรม คลินิกผ่าตัด คลินิกแพทย์แผนไทย และอื่นๆอีกมากมาย นายกองตรี ดอกเตอร์ธนกฤตกล่าวว่าโครงการนี้สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลที่มุ่งเน้นการพัฒนาระบบบริการสาธารณสุขให้เข้าถึงได้ง่ายและทั่วถึงยิ่งขึ้น โดยเฉพาะพื้นที่ห่างไกล ซึ่งประชาชนอาจมีข้อจำกัดในการเดินทางไปรับบริการที่โรงพยาบาล ความสำเร็จของโครงการนี้เกิดจากความร่วมมือจากหน่วยงานสาธารณสุข ภาคเอกชนภาคประชาชน และอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน ที่ร่วมกันทำงานเพื่อให้โครงการบรรลุเป้าหมาย กระทรวงสาธารณสุขมุ่งมั่นที่จะพัฒนาระบบบริการสุขภาพให้มีประสิทธิภาพและคุณภาพ เพื่อให้ประชาชนทุกคนมีสุขภาพที่ดี และมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น ด้านนายทรงพลใจกริ่มผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวต้อนรับ คณะผู้บริหารและผู้เข้าร่วมงาน พร้อมทั้งขอบคุณกระทรวงสาธารณสุขที่ให้ความสำคัญกับประชาชนชาวร้อยเอ็ด โดยการนำบริการทางการแพทย์มาถึงบ้านถึงชุมชน
เจ้า นายกองตรีดรธนกิจ จิตอารีรัตน์ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุข ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่พระองค์ทรงเป็นดั่ง
อย่างยิ่งนะครับที่ได้ ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ พาหมอไปหาประชาชนเฉลิมพระเกียรติ
ดีอย่างยิ่งที่ได้ต้อนรับ นายกองตรีดรธนกฤษจิตอารีรัตน์ผู้ช่วยรัฐมนตรีนำเรียนวัตถุประสงค์ของการจัดงานในวันนี้ ตามที่กระทรวงสาธารณสุขได้กำหนดแผน
เรียนนี้ครับว่า พระท่านสมศักดิ์เทพสุทินเดิมทีท่านจะมาด้วยตัวท่านเองแหละครับแต่ว่ามีเอาไว้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว คงจะมีโอกาสได้รับคำตอบ นะครับเรื่องของคำว่าบริการมันเป็นการบริการที่ให้ พี่น้องประชาชนนั้นได้ท่านก็พยายามที่จะ นั่งคิดและกำหนดกรอบว่า ก็ต้องเรียนครับว่า แข็งแรง หลังจากที่เมื่อสักครู่ท่านมีสินได้ คิดในเรื่องของหรือการ ดูแลเรื่องปัญหายาเสพติด ตอนที่ท่านอยู่กระทรวงยุติธรรมท่านทำไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่น ก็ต้องต้องเรียนนี้ครับว่าก็เป็นข้อมูลที่จะต้องเก็บเป็นความลับด้วย
ค่ะและลำดับต่อไปนะคะยังอยู่ที่คนไข้ที่แลนะคะตัวเองต่อไปเรื่องของการดูแลป้องกันประชาชนได้ป้องกันในการเกิดโรคต่างๆนะคะ ราพันธ์สอดส่องนะคะก็จะขออนุญาตให้ทางท่านประธานเป็นคนมอบนะคะแล้วก็เรียนเชิญทุกท่านถ่าย ซึ่งโครงการในวันนี้ ทุกท่านอย่าเพิ่งไปไหนนะคะเดี๋ยวเราจะได้ถ่ายภาพร่วมกันค่ะหนึ่งสองสามอ่ะสู้ไปด้วยกันยิ้มค่ะอ่า โอเคเดี๋ยวเบียร์จะนับสามสองหนึ่งแล้วปึ๊บ
โดยหัวหน้ากลุ่มงานการแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือกสจร้อยเอ็ดนะคะคุณพุทธิพงษ์ ชื่นหัวหน้าศูนย์ ควบคุม
ใหญ่แล้วปัญหาก็คือประชากรเกือบแสนต้องมาที่ ดังนั้นงานรากฟันนะคะอาจารย์อันนี้ เจ็ดพัน บาทนะคะ แต่ว่า
ครับขออนุญาตนะครับหนึ่งสองสาม
รณรงค์ของทีมของจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ ส่วนกลุ่ม
ผม มาจากกระทรวงสาธารณสุขของท่านสมศักดิ์เทพสุทิน นะครับผมเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรี จะมีอะไรให้ผมไป
ต่อกันที่ร้อยเอ็ดจัดโครงการวิปัสสนาเพื่อคนทั้งมวลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว วันนี้เมื่อเวลา สิบสี่นาฬิกานายทรงพลใจกริมผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเปิดโครงการวิปัสสนาเพื่อคนทั้งมวลเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีนายยุทธนาบุตรเนตรวัฒนธรรมจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการและประชาชนตลอดจนนักเรียนนักศึกษาเข้าร่วมที่วัดสะทอง ตำบลในเมือง อำเภอเมืองร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ด ซึ่งได้รับความเมตตาจากพระครูสุวรรณสรานุกิจรองเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดเจ้าอาวาสวัดสะทองเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ โดยจังหวัดร้อยเอ็ดร่วมกับคณะสงฆ์หน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและสถานศึกษาได้ดำเนินการจัดโครงการวิปัสสนาเพื่อคนทั้งมวลที่จะเป็นการสนับสนุนให้สถานศึกษาและเครือข่ายต่างๆได้นำหลักการปฏิบัติสมาธิวิปัสสนาไปพัฒนาสมรรถนะทางจิตให้กับเด็กเยาวชนและประชาชนทั่วไปนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวัน อีกทั้งฝึกฝนให้มีสมาธิจิตใจสงบมั่นคงซึ่งครั้งต่อไปจะจัดโครงการครั้งที่สองในวันที่ สิบหก สิงหาคม ณ โรงเรียนศรีอรุณวิทย์เสลภูมิ อำเภอเสลภูมิ จังหวัดร้อยเอ็ด
ติยัมปิมยังพันเต วิสุงวิสุงรักนัตถาย
ของอาตมา ที่ได้เทศน์ให้ฟังด้วยกัน ว่า
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันเตนะ ตังธัมมังอภิปูชยามาอิมินาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมสสา มิโตตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ มาทิยา มิ
มุสาวาทาเวรมณีสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณัง สัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
สัตย์ทองที่เคารพอย่างสูง เรียนท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนามเนตรวัฒนธรรมจังหวัดร้อยเอ็ดขอขอบพระคุณท่านผู้ว่าราชการจังหวัด
ไทยทั้งชาติ ปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ต่างชื่นชมในพระวัด เป็นที่ประจักษ์ชัดแจ้งว่าใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเพื่อแสดง
เป็น ปัจจัย ที่สำคัญที่จะนำไปสู่การประสบความสำเร็จ
อทินนาทานาเวรมณี สิกขาปทามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ปาทาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตาเทศบาลวัดสะทองครับ เชิญครับ
นะคะขออนุญาตขยับตัวนิดนิดนึงค่ะขอบคุณค่ะ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉายัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิ
สีเลนะนิพพุติงยันติตัสมาสีลา
เรียนเชิญหัวหน้าส่วนราชการในที่สองครับเรียนเชิญครับ
ปิดท้ายข่าววันนี้ที่จังหวัดร้อยเอ็ดมอบบ้านรวมน้ำใจเฉลิมราชเพื่อผู้ยากไร้เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษา วันนี้เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนายนพดลจอมเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดเป็นประธานในพิธีมอบบ้านรวมน้ำใจเฉลิมราชมูลนิธิพระมหาอุดรธรรมปัญโยเพื่อผู้ยากไร้เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเจริญพระชนมพรรษาหกรอบเจ็ดสิบสองพรรษาให้แก่นายแสงเทียนเที่ยงอารีณหนองกู่หมู่ที่สามตำบลหนองไผ่อำเภอธวัชบุรีจังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีพระครูมหาธรรมบาลมุนีรองเจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ดประธานมูลนิธิพระมหาอุดรธรรมปัญโยเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการนายอำเภอธวัชบุรีเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด องค์การบริหารส่วนตำบลหนองไผ่และชาวบ้านหนองกู่ร่วมแสดงความยินดีจำนวนมาก นายนพดลจอมเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดกล่าวว่า จังหวัดร้อยเอ็ดร่วมกับพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดร้อยเอ็ดมูลนิธิพระมหาอุดรธรรมปัญโยได้เข้าให้การช่วยเหลือครอบครัวผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสที่มีฐานะยากจนแต่เป็นคนดีของสังคมที่มีความเดือดร้อนทางด้านที่อยู่อาศัยให้มีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองให้มีบ้านพักอาศัยที่มั่นคง โดยได้รับความสนับสนุนงบประมาณการก่อสร้างบ้านรวมน้ำใจเฉลิมราชจากมูลนิธิพระมหาอุดรธรรมปัญโยจำนวน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทเพื่อจะซื้อวัสดุในการก่อสร้างบ้านเพื่อจะซื้อวัสดุในการดำเนินกิจกรรมการสร้างบ้านโดยได้รับความร่วมมือจากภาครัฐเอกชนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและประชาชนชาวตำบลหนองไผ่ในการก่อสร้างบ้านในครั้งนี้ ท้ายนี้ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมข่าวทางช่องข่าวเคเบิลร้อยเอ็ดดิฉันวิภาวรรณพร้อมด้วยคุณวิเศษนันทศรีขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ